หนึ่งสองสาม โอ้ได้คู่ก่อน
ตัวครับ
สวัสดีครับผมชรัณ ดาบรันสารคาม
เจอกับคู่ปรับเก่าเพชรน้องฟาร์มใช่ไหมเคยชกกันแล้วนานล่าสุดไม่ใช่เหรอ
ครับ ล่าสุด
วันนั้นพิกัดเท่าไหร่
113ครับ
วันนี้ร้อย
113
เหยียบตาชั่งเมื่อเช้าเป็นไงบ้าง
ก็ มา
ผ่านนะ
ร้อย ผ่านครับ
ซ้อมอยู่ที่
ดาบรันสารคาม
สูงเราสูงเท่าไหร่
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
54
ปีนี้อายุ
18 ปีครับ
3ไฟต์เป็นไงผลงานเรา
ชนะ2แพ้1
แพ้ล่าสุดนี่นะวันนี้โอเคพิกัดนี้โอเคไหม
ครับ
มันใหญ่ไปไหมหรือพอดี
พอดีครับ
คุมสักหน่อยไหม
คุม ประมาณ2-3 โล
โอเคลูกหลานจากจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
มวยประเภทยังไงเรา เดิน
นอกได้ในได้
คู่ต่อสู้เป็นไง คู่หนึ่ง ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ครับฝากเชียร์ด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอน
โอเคครับครับ เอาคู่แรกเอาเปิดหัวแนะนำตัวครับ
ก็เพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยครับ
เคยชกคู่ต่อสู้ไหม
เคยชกครับ
จากนั้นเคยชกมากี่ไฟต์
ไปเดียวครับ
ไฟต์เดียวเป็นไงผลงาน
แพ้ครับ
แพ้เขาวันนี้ชกพิกัดเดิมไหม
ครับผม
ร้อยเท่าไหร่
113ครับ
113เหยียบตาชั่งเมื่อเช้า
ครับพอดีครับ
ผ่านฉลุยเราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่อุบลครับจาติกอุบลครับ
จากที่อุบล กี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์ได้นะเราเป็นมวยยังไงประเภท
ครับผม ก็ตั้งรับครับ
คู่ต่อสู้
รู้สึกเดินเดินเข้ามา
มวยเดินนะมวยเจอมวยเดินอย่างนี้ต้องแก้ด้วยวิธีไหน
ดักแข้งครับ
ดักแข้งทีบอย่างนี้เหรอ <laughs> เอาเราสูงเท่าไหร่เอา
163 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
56ครับ
ปีนี้อายุ
18ครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
ที่นี่ครับ
เป็นไงชนะไหม
แพ้สลันเนี่ยครับ
แพ้คนนี้เหรออ๋อวันนี้ไฟล้างตาก่อนหน้านั้น2ไฟเป็นไงผลงาน
ครับผม ครับผม แพ้ครับ
แพ้หมดเลยเหรอเฮ้ยตัวจิตตัวใจยัง
ครับ
แน่นนะโอเคลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะบอกวันนี้เกิดแล้ว
ก็ ฝากชาวศรีสะเกษครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับผมมาน้องชายไปพักผ่อนมวย